สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาทำความรู้จักพระงั่งตาแดง เป็นเครื่องรางคุณไสยอย่างหนึ่ง ไปดูกันว่า พระงั่งตาแดงคืออะไร ของคุณไสยสู่พระงั่งตาแดง เครื่องรางคุณไสยสาวรักสาวหลงบูชาแก้เคล็ดด้วยของต่ำยิ่งดี เมื่อกล่าวถึงเรื่องของเครื่องราง ที่มีสรรพคุณในด้านมหาเสน่ห์ซึ่งเป็นที่เสาะหามาติดไว้ข้างกายไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการอาชีพด้านค้าขายหรืออาชีพที่ต้องติดต่อพบปะผู้คน ซึ่งมีอยู่หลากหลาย อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นสาริกาลิ้นทองสีผึ้งปลัดขิก ขึ้นอยู่กับความศรัทธา และความเชื่อของบุคคล แต่หากผู้ชายที่เสาะหาเครื่องรางด้วยมหาเสน่ห์น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักเครื่องรางที่ชื่องั่ง สำหรับงั่งนั้นมีบันทึกเอาไว้จากผู้รู้สืบทอดกันมาว่าเป็นเครื่องรางของขลังเขมร ทำคล้ายพระพุทธรูปแต่ช่วงเกศาจะยาวมากกว่า และไม่มีจีวรเนื่องจากปลายเศียรที่คดและแหลม จึงนำไปใช้เป็นอาวุธในการสังหารหรือทำร้ายบุคคลที่มีอาคมวิชาหนังเหนียวซึ่งเชื่อว่าแม้จะหนังเหนียวแค่ไหนก็แทงเข้าไม่เหลือคณา แต่คนยุคหลังมักเข้าใจผิดเอาไปเรียกสับสนกับพระชัยวัฒน์ สมัยอยุธยาเพราะพระชัยวัฒน์อยุธยาก็มักสร้างเป็นพระมองไม่เห็นจีวรเหมือนกันจนตอนหลังมีบางอาจารย์ทำเป็นงั่งตาแดง เกศคด เพื่อให้มีข้อแตกต่างจากพระพุทธรูปหรือพระเครื่องไป สำหรับงั่งจะมีรูปลักษณ์คล้ายรูปหล่อสำริดทั่วไปฐานกลวงขนาดประมาณ2นิ้วอาจารย์บางท่านใช้สายสิญจน์พันไว้เชื่อว่ากันหนีหายงั่งนั้นเชื่อกันว่าจะมีอิทธิฤทธิ์ทางเสน่ห์รุ่มหลงหากเก็บไว้แล้วไม่ได้เอาใจใส่อาจล่องหนหายไปได้ ท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านบันทึกไว้ว่าหากงั่งหายไป ให้ค้นหาได้ตามของใช้ผู้หญิงประเภทชุดชั้นใน และเวลาเก็บเอาไว้กับตัวให้เอาไว้ในกระเป๋าหรือมัดแขวนเอวเมื่อต้องการให้ช่วยเหลืออธิษฐานแล้วเรียกชื่อ ทั้งนี้ในการใช้ร่างงั่งมี2รูปแบบด้วยกัน มีแบบหลับตาและแบบตาแดง ที่นิยมใช้กันและก็ขลังที่สุดคือแบบตาแดงสรรพคุณในการใช้คือเป็นแบบมหาเสน่ห์ ในสมัยก่อนอาจารย์จะหาบ่อร้างที่ข้างกุเก่าๆใช้ผ้าถุงของผู้หญิงเรียกให้ขึ้นมาจากบ่อร้างที่กุหรือพระธาตุเก่าแก่ ถ้ามีบ่อร้างข้างกุจะขลังมาก การทดลองว่าจะขลังขนาดไหนก็เอาร่างงั่งวางคว่ำหน้าไว้ คุณต้องอยู่คนเดียวปิดล็อกประตูให้เรียบร้อยดูให้แน่ใจว่าไม่มีใครแอบดูคุณอยู่ และเอาผ้าถุงของผู้หญิงมาปัดที่ร่างงั่งหนึ่งครั้ง อย่าตกใจหากพระร่างงั่งจะกลับมามองผ้าถุง แค่นี้คุณก็ทราบแล้วว่าขลังจริงหรือไม่ วิธีใช้ก็คาดรัดพระร่างงั่งกับเอว แต่การบูชาอย่าเอาไว้ที่หิ้งพระหรือที่สูงเด็ดขาด มิเช่นนั้นแล้วคุณจะไม่เจอร่างงั่งนั้นอีกเลย เรียกกันว่าพระงั่งนั้นคล้ายพระพุทธรูปนั่งสมาธิแต่ไม่มีจีวรและสังฆติจึงคิดว่าเป็นพระ ขนาดประมาณไม่เกิน1 คืบ นิยมที่มีตาแดง เพราะฝังพลอยไว้ที่ตา มีความเชื่อในเรื่องงั่งอยู่2กระแส กระแสแรกเชื่อว่าเป็นพระชัย ซึ่งสมัยการโบราณสร้างแก้บน หรือสืบอายุพระพุทธศาสนา กระแสที่2เชื่อว่าเป็นรูปแทนตัวของเจ้าลัทธิโบราณในอินเดีย ซึ่งมีสาวกมากพอ ซึ่งมีความเชื่ออีกว่างั่งจะชอบสิ่งสกปรก ถ้าผู้บูชาไม่อาบน้ำและมีแต่ความสกปรกเกลือกกลั้วกับของต่ำ อุดมไปด้วยโรคผิวหนัง ผู้ใดทำตามก็จะขลัง อยู่ยงคงกระพัน แต่ผมว่าน่าจะคันมากกว่านะครับ ตามกระแสที่2ผู้รู้เรื่องราวเดิม สมัยก่อนจะไม่เรียกว่าพระงั่ง แต่จะเรียกงั่งหรือไอ้งั่ง มักพกพาไว้กับตัวโดยไว้ในกางเกง หรือบริเวณใกล้อวัยวะเพศ ยิ่งไม่อาบน้ำเป็นเดือนยิ่งขลัง ยิ่งสกปรกยิ่งดี มนต์คาถาใช้งั่งตาแดง โอมระรวย มหาระรวย ระรวยหน้า ระรวยหลัง ระรวยทั้งอินพรหม ยมราช อากาศเทพพยุดา ระรวยทั้งพระแม่คงคา จงมาช่วยค้ำคู่สู่องค์ โอมสิทธิสวะโฮม สิ่งควรรู้ ไอ้งั่งและอีเป๋อ ถูกสร้างมาด้วยวิชามนต์ดำ ต้นกำเนิดมาจากฝ่ายเขมรและคนเขมรใช้กันมาก ไทยลาวมีคนทำใช้แต่ก็น้อย คนที่ใช้จะต้องเป็นคนที่ใจแข็งไม่กลัวผี และเป็นคนที่มีดีพอที่ผีจะกลัวหรือเกรงใจ ขอบอกว่าไอ้งั่งเขาสร้างด้วยการเอาวิญญาณผีตายโหงหรือวิญญาณพเนจรมาบรรจุไว้ บางทีก็ไม่ได้บรรจุด้วยพิธีกรรมทำให้ต้องมีผีพวกนี้มาอยู่ประจำ ท่านที่อยู่ดีมีสุขอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเล่นของเหล่านี้ แต่ถ้าอยากจะเล่นก็ไม่ห้าม ควรต้องศึกษาให้ดีก่อน ไอ้งั่งต้องมีการเซ่นไหว้ เจ้าของควรเป็นผู้ชายที่ชอบรีรารัก ผู้หญิงมักจะเล่นอีเป๋อ มักชอบของคาวสกปรก เช่น เลือดประจำเดือนผู้หญิง เลือดสัตว์ ห้ามไว้ปนกับพระ สมัยก่อนผู้ชายที่เลี้ยงไอ้งั่งจะต้องเสพสังวาสกับผู้หญิง ต้องให้ไอ้งั่งสัมผัสจุดสำคัญของผู้หญิงก่อน ไอ้งั่งกับอีเป๋อ เขาใช้ในทางเสน่ห์ ถ้าเลี้ยงไอ้งั่งกับอีเป๋อ ถ้าทำให้มันไม่ดี มีโทษนะครับ เป็นยังไงครับกับพระงั่ง หวังว่าได้ความรู้กันไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วย ทางเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าดูจบแล้ว รบกวนกดติดตามทางด้านล่าง หรือถ้าดูแล้วชอบใจได้ความรู้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจได้ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าไงวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ